ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โรงเรียนบ้านจระเข้สามพัน ติณภาคพิทยาค่ะ โรงเรียนบ้านจระเข้สามพัน ติณภาคพิทยา อยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสอง นำโดย นายยันยง อัตถีโภค ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสอง โรงเรียนบ้านจระเข้สามพัน ติณภาคพิทยา บริหารงานโดย นายเสกชัย เพ็งเกล็ด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจระเข้สามพัน ติณภาคพิทยา หนึ่งวันในโรงเรียนบ้านจระเข้สามพัน ติณภาคพิทยา กิจกรรม Active Learning ยามเช้า พร้อมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมโฮมรูมส่งเสริมการอ่าน การเขียน และคิดเลขเร็ว
คำที่ห้า คำว่า กรอกกระ กรอกกระ
การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมภาวะโภชนาการของนักเรียน
何もかも play 君とつな僕らの世界はみんな完璧でも誰かが笑って誰かは泣いて空の雲のよう答えなんてない重なってく偶然出会いという運命語り合った夢心が共鳴してそれぞれ胸に痛み抱えてその全て超えて繋がっていく
การจัดการเรียนการสอนทักษะอาชีพ
時も Best friend ever Best friend ever 喜びと涙嬉しさ悲しさ分かち合う Best friend ever Best friend
กิจกรรมซ่อมเสริมหลังเลิกเรียน
ตา ตออาตา คำที่สี่อ่านพร้อมกันคำนี้อ่านว่า อ่านว่า
จออาจา ฮออาฮา ฮออาฮายออายา
ทักษะ
แบบฝึกทักษะ
ที่สิบสาม
ที่สาม ยออายา ฮายา
ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เขตพื้นที่บริการ สี่ หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ สี่ หมู่ที่ ห้า หมู่ที่ หก และหมู่ที่ สิบสี่ วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านจระเข้สามพัน ติณภาคพิทยา มุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม เลิศล้ำศิลปะและกีฬา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงบนพื้นฐานแห่งความสุข บุคลากรในโรงเรียนทั้งหมด สิบสี่ คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบ คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน จำนวนนักเรียน ระดับชั้นอนุบาล สี่สิบเจ็ด คน ระดับชั้นประถมศึกษา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน รวมทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ คน การดำเนินงานตามนโยบาย และจุดเน้นสพฐ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สอง จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย สาม ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย สี่ ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น ห้า ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หก จัดการศึกษาแบบเรียนรวม เจ็ด จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ แปด เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา เก้า เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา สิบ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา นโยบายระยะเร่งด่วน ด้านที่หนึ่ง ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานบุคคล การแก้ไขปัญหาหนี้สินครู การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กและโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ลดภาระการประเมินของสถานศึกษา สร้างความตระหนักในการป้องกันการทุจริต การสื่อสารและประชาสัมพันธ์องค์กร ด้านที่สอง ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง การเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลาด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล สร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนว การชี้แนะและการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน เสริมสร้างทักษะอาชีพและการมีรายได้ระหว่างเรียน การดำเนินงานตามนโยบายเขตพื้นที่การศึกษา เก้า นโยบาย ก้าวไปด้วยกัน หนึ่ง ก้าวด้วยคุณธรรม จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม จัดการเรียนรู้เน้นโครงงานคุณธรรมในการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ใช้และผลิตนวัตกรรมด้านการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม จัดกิจกรรมนักเรียนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษา และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี จัดกิจกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สอง ก้าวนำเรียนรู้เชิงรุก พัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ Active Learning จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายด้วยกระบวนการ Active Learning ครูจัดการศึกษาเรียนรวม จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี จัดกิจกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สาม ก้าวประยุกต์ซอฟต์พาวเวอร์วิถีไทย จัดกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับการประยุกต์ซอฟต์พาวเวอร์วิถีไทย โดยใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น สร้างเครือข่ายการจัดการเรียนรู้ สี่ ก้าวใส่ใจความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม จัดทำแผนเผชิญเหตุ เตรียมพร้อมและซักซ้อม สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า จัดกิจกรรมการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมภายในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือภาคีเครือข่ายในการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา ห้า ก้าวพร้อมพัฒนาประถมวัย จัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็กประถมวัยอย่างมีคุณภาพผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กถึงฮไม่รอปหนึ่ง ส่งเสริมและสร้างรอยเชื่อมต่อระหว่างชั้นอนุบาลและชั้นประถมศึกษา ผ่านการจัดกิจกรรมแบบผสมผสานระหว่างการเล่น พัฒนาสื่อนวัตกรรมที่เหมาะสมกับช่วงวัยและพัฒนาการของเด็กประถมวัย ประเมินพัฒนาการเด็กประถมวัยอย่างต่อเนื่อง และนำผลมาปรับปรุงพัฒนาให้มีความพร้อมเหมาะสมกับวัย หก ก้าวไกลเทคโนโลยี มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการบริหารจัดการงานสี่ฝ่ายของสถานศึกษา จัดทำข้อมูลสารสนเทศ Big Data ของสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบัน ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีดิจิทัล เอ ไอ มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ส่งเสริมการผลิตหรือใช้สื่อการเรียนการสอน รูปแบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เจ็ด ก้าวเสริมวิธีอ่าน เขียน คิด จัดกิจกรรมเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เน้น อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณตามเกณฑ์ระดับชั้นเรียน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมกับวัย และสภาพปัญหาของนักเรียนเป็นรายบุคคล จัดเวทีกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับโรงเรียน หรือระดับกลุ่มโรงเรียน จัดทำ จัดหา ใช้เอกสาร สื่อนวัตกรรม ที่เหมาะสมในการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการอ่าน วิเคราะห์ผลการประเมิน การอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณของนักเรียน และใช้ผลการประเมินสำหรับพัฒนา แก้ไขนักเรียนเป็นรายบุคคล จัดกิจกรรมส่งเสริมนักเรียนที่มีความเป็นเลิศด้านการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ จัดการสอนซ่อมเสริมนักเรียนที่มีปัญหาด้านการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ แปด ก้าวพิชิตนวัตกรรม สร้างแนวทางการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศของสถานศึกษาและห้องเรียน นำนวัตกรรมด้านการบริหารการจัดการศึกษาไปใช้ในสถานศึกษา ดำเนินกิจกรรมตามระบบการประกันคุณภาพการศึกษา นำนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ไปใช้ในห้องเรียน ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูจัดกิจกรรมโดยใช้สื่อและนวัตกรรม เก้า ก้าวล้ำทักษะอาชีพ จัดทำหลักสูตรทักษะอาชีพ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ทักษะอาชีพ โดยจัดการสอนเป็นรายวิชาเพิ่มเติมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จัดกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะอาชีพอย่างหลากหลาย สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชนแหล่งเรียนรู้ สถานประกอบการ สร้างเสริมประสบการณ์ทักษะอาชีพให้กับผู้เรียน โรงเรียนบ้านจระเข้สามพัน ติณภาคพิทยา สร้างคนเก่ง สร้างคนดี มีความสุข